ที่เรื่องของความเคลื่อนไหวค่ะของพระปรางค์วัดอรุณนะคะซึ่งเป็นมรดกสถาปัตยกรรมแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะบรรจุขึ้นบัญชีรายชื่อเบื้องต้นมรดกโลกนะคะขององค์การยูเนสโกนะคะโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้เปิดเผยว่าได้รับทราบรายงานจากทางคณะผู้แทนไทยค่ะว่าที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ หก จนถึง สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานใหญ่องค์การยูเนสโกกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศสนะโดยคณะกรรมการแจ้งว่ารับทราบการบรรจุให้พระปรางค์วัดอรุณราชวราราม วรมหาวิหารนะคะหรือว่าพระปราง of วัดอรุณราชวรารามนะคะ The Masterpiece of กรุงรัตนโกสินทร์ค่ะขึ้นบัญชีรายชื่อเบื้องต้นมรดกโลกนะคะ Tentative List ค่ะขององค์การยูเนสโกโดยนางสาวแพทองธารก็กล่าวว่าการบรรจุ วัดอรุณในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นนั้นเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งค่ะแล้วก็มีความหมายสำคัญนะคะเพราะว่าเป็นก้าวแรกในการนำเสนอพระปรางวัดอรุณสู่การเป็นมรดกโลกค่ะโดยขั้นตอนหลังจากนี้ค่ะก็จะมีการเตรียมยื่นนะคะ nomination นะคะ dossier นะคะภายในระยะเวลาที่กำหนดต่อไปค่ะนอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าการเสนอพระปรางวัดอรุณราชวรารามอัตลักษณ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นมรดกโลกเนื่องจากตรงตามเกณฑ์ของการพิจารณายูเนสโกค่ะซึ่งเป็นตัวแทนของสถาปัตยกรรมในพุทธศาสนาประเภทพระปรางที่มีความโดดเด่นที่สุดนะคะเป็นอัตลักษณ์หนึ่งเดียวของประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียค่ะคุณสมบัติที่เลือกนำเสนอนะคะตรงตามเกณฑ์มรดกโลกข้อที่หนึ่งและข้อที่สองค่ะคือเป็นผลงานสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมชิ้นเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระปรางในศิลปะอยุธยาค่ะแล้วก็พัฒนามาเป็นลักษณะเฉพาะของพระปรางที่มีเพียงหนึ่งเดียวในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะทางนี้การนำเสนอวัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารนั้นนะคะทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีการมอบหมายค่ะให้กรมศิลปากรประสานและให้คำปรึกษานะคะแนะนำวัดอรุณนะคะในการเตรียมความพร้อมและจัดทำเอกสารการนำเสนอฉบับสมบูรณ์ค่ะโดยจะมีการศึกษาทางโบราณคดีที่บริเวณพระปรางวัดอรุณนะคะเพื่อที่จะตรวจสอบเทคนิควิธีการก่อสร้างพระปรางแล้วก็ความมั่นคงแข็งแรงของพระปรางนะคะควบคุมดูแลการอนุรักษ์โบราณสถานต่างๆภายในวัดให้อยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็สงวนรักษาความเป็นของแท้ดั้งเดิมและก็ความครบถ้วนสมบูรณ์ตามหลักของอนุรักษ์สากลค่ะปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์แล้วก็การใช้พื้นที่ภายในวัดตามแผนแม่บทวัดอรุณแล้วก็แผนบริหารจัดการพื้นที่ภายในวัดอรุณนะคะทางด้านของกรมศิลปากรค่ะรายงานว่าขณะนี้เนี่ย ไทยเรามีแหล่งที่ขึ้นบัญชี Tentative List จำนวน เจ็ด แหล่งด้วยกันนะคะแบ่งเป็นประเภทวัฒนธรรม หก แห่ง หนึ่ง ก็คือกลุ่มเทวสถาน ปราสาทพนมรุ้งนะคะ ปราสาทเมืองต่ำ แล้วก็ปราสาทปลายบัตรค่ะ สอง อนุสรณ์สถานแหล่งต่างๆ และภูมิทัศน์ วัฒนธรรมของเชียงใหม่ นครหลวงล้านนานะ สาม พระปรางค์วัดอรุณราชวราราม อัตลักษณ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ สี่ พระธาตุพนมค่ะ สิ่งก่อสร้างทางประวัติศาสตร์ และภูมิทัศน์ที่เกี่ยวข้องนะคะ ห้า ก็จะเป็นสงขลาและชุมชนที่เกี่ยวเนื่องริมทะเลสาบสงขลานะคะ หก พระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช และประเภทธรรมชาติหนึ่งแห่งก็คือพื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันค่ะ ตามประเทศไทยนะคะจะมีแหล่งมรดกโลกที่ทางองค์การยูเนสโกเนี่ยประกาศขึ้นทะเบียนอย่างเป็นทางการและทั้งหมดตอนนี้นะคุณผู้ชมก็คือ แปด แห่งด้วยกันค่ะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ห้า แห่งด้วยกันนะ หนึ่ง ก็คือเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วก็เมืองบริวารนะ สอง นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะ สาม แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงค่ะ สี่ เมืองโบราณศรีเทพนะคะ ห้า จะเป็นภูพระบาทและมรดกโลกทางธรรมชาติ สาม แห่งก็คือ หนึ่ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะคะห้วยขาแข้ง สอง พื้นที่กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่นะคะ แล้วก็ สาม จะเป็นพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานค่ะ โดยนางสาวแพทองธารยังกล่าวอีกนะคะว่าการที่พระปรางค์วัดอรุณเนี่ยได้รับการบรรจุขึ้นทะเบียน ขึ้นบัญชีรายชื่อเบื้องต้นมรดกโลก หรือว่า Tentative List ของ ยูเนสโก เนี่ยนับว่าเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยในหลายมิติเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็จะมีผลดีในมิติต่างๆนะคะอาทิหนึ่งก็คือเรื่องของการยกระดับคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และก็วัฒนธรรมของชาตินะคะ สอง การเสริมสร้างภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลกค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นการยืนยันว่าไทยเนี่ยมีแหล่งมรดกที่มีคุณค่าสากลนะคะแล้วก็สามารถที่จะดึงดูดความสนใจจากนักวิชาการนักท่องเที่ยว แล้วก็หน่วยงานด้านวัฒนธรรมทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ สาม กระตุ้นการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมค่ะจะเป็นจุดหมายสำคัญด้านของการท่องเที่ยววัฒนธรรมระดับโลกนะคะ แล้วก็มีการส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนด้วย แล้วก็สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะคะ ส่วน สี่ ก็คือการผลักดันมาตรการอนุรักษ์ และบริหารจัดการแหล่งมรดกนะคะ อย่างมีระบบด้วยค่ะ